กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง แม่ต้าก็บ่ค่อยมีเวลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล่นเวียกหลายอย่าง หากะสิญาดมาถ่ายคลิป 4 โมง 4 โมงแลงเนาะ พากันมาลุยงานต่อพี่น้องเอ้ย มื้อแรก มื้อแรกก็ได้หลายไฮ่เติบได้พี่น้อง ไฮ่ข้าวเฮาก็พอดีสุก พอดีเกี่ยว พอดีเกี่ยวง่าย ผู้ใดแต่ผู้ใดลงมา แม่ต้าน่ะตัด แม่ต้ากับน้องเม็ดกับป้าป้อม น้องเนต น้องคิดเกี่ยว หาดำเกี่ยว เกี่ยวมา น้องคิดเกี่ยวมา อย่าอู้งานได้มื้อแรก ข้าวพอดีมีน้ำหนักพี่น้องเอ้ย พอดีหนัก พอดีพอเกี่ยวเลย ของเขาเจ้าน่ะมันสุกโพด ของแม่ต้าพอดีเหลือง ของเขาเจ้าน่ะจนแดงจึ่งขึ่ง ดำก่อน เฮาว่าทางลุ่มกะแดงแล้วได้พุ้น แต่ว่ามันบ่มีทางลงดอก คันเฮาบ่เกี่ยวลงแต่พี้ ต้องได้เกี่ยวลงแต่พี้ นาไฮ่ใหญ่ สุกเบิดล่ะ มาลุย มาลุยนำกันพี่น้อง โอ้ มาเด้อ มาเด้อ เกี่ยวข้าว มื้อนี้แดดอบผิว มื้อวานนี่บ่แดด ปิด อันเปิด อันฮอดผิวเลย มื้อวานนี่เสื้อแขนยาวก็แก้อีก <coughs> มื้อนี้แดดมื้อนี้ ลุยๆ น้องคิดลุย นี่ เข้ามา เข้ามา ลุยแต่นี่หาค่ำ สิบ่ได้บ่จักสิหาไฮ่ หาก็ได้ไปสี่บ่นะ คนเขาเฮาก็ถี่เติบอยู่นะ มาเด้อ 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 ไผว่างก็มาซอยแหน่เด้อ ท่งที่ 2 ได้นี่ บ่แม่นท่งนาอันแม่ต้าเองได้ ท่งนาโตแม่ต้ามาดำ โตบ้านน้องแตะ นาแม่ต้าเองก็สุก แต่ว่าอันมันเป็นข้าวขาวเนาะ ก็บ่ทันได้สุกแฮงปานนี้ เลยมาเอาโตนี้ก่อน เพราะย่านโตนี้มันลง ย่านโตนี้มันง่อยก่อน ป้า เขาเจ้าปั่นข้าวแต่เหิงๆ แล้วยังบ่ได้แล้ว ส่ำสิได้ข้าวแล้วนี่ ไผว่างไผแล้วก็มาซ่อยแน่เด้อ มาเกี่ยวซ่อยแน่เด้อ ลุยท่งที่ 2 ท่งที่ 1 ก็เกี่ยวมื้อเดียว ได้ 10 ปลายไฮ่ มื้อต่อมาน่ะผัดฝน มืดฝนเลยบ่ได้เกี่ยว มื้อนี้ฝนตกอีก โอ้ย ถ้าแม่นเหิงละพอแฮง ตกแฮงเติบอยู่ทางบ้านแม่ต้าน่ะ จนแข้งเปียก แต่บ่เหิงปานใด มาทางพี้น่ะบ่แฮงส่ำอยู่พุ้น มื้ออื่นบ่ยังสิตกอยู่ว่าซั่น โย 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 โย
ยังตกฝน
แม่น ฝนยังสิตกอยู่
เจ้าบ่อยากให้มันตกบ่
บ่แล้ว บ่อยากให้ตกแล้ว หมากแตงกะดูดน้ำใส่แล้วล่ะ
ตอนนั้นคือจะว่าอยากให้ตก
ตอนนั้นบ่ทันได้ดูดน้ำใส่หมากแตง ก็อยากให้ตก ว่าดูดหมากแตงกับมันดูดน้ำใส่หมากแตงก็แล้วแหละ ข้าวสิเปียก เลยอยากให้หยุดเด้ ตกมานี่ก็ปัดโธ่ หลายไฮ่เติบได้ ข้าวเฮาเปียก ทางหน้าปั่นข้าววืดๆ อยู่ นาแม่คิงคำ นาแม่ใหญ่คิงคำ ไผว่างก็มาลุยซ่อยแน่เด้อ มืดฝนกะมา มืดมาแล้วแม่นจากโลด ฝนยาม มืดมาแล้วแม่นตกโลด บ่าวต้าใส่อยู่ทางตัด บ่าวต้าเป็นผู้ตัด แม่ต้ากับลูกๆ ซุมนี้เป็นผู้เกี่ยว ลุยเป็นลุย ข้าวกะพอดีเกี่ยวเลย ข้าวกะพอดีได้น้ำหนัก สุกไปกว่านี้ก็ง่อย แต่นี่นะ บ่ต้นไม้ก็นอนนำแน่ แม่นเกี่ยวเองก็โอ้ย ประมาณห้าหกเส้าพู้นแหละ หรือเจ็ดแปดเส้าพู้นแหละ นี่ยังไฮ่บ่ใหญ่ ลงไปทางลุ่มมีแต่ไฮ่ใหญ่ แม่ต้าก็รีบนำบักแตงมันสิพอเก็บขายแหละพี่น้องเอ้ย เลยอยากหาหมู่ซ่อย ว่าสะกี้ว่าสิหาหมู่มื้ออื่น ผัดหมู่เพราะว่าฝนสิตกมื้ออื่น 60% โอ้ย พังไปอีกก่อน เป็นมื้อฮือพู้นแหละ แม่นว่าพอดีจ้างต้นไฮ่ใหญ่เลยซะ จ้างอันเกี่ยวไฮ่ใหญ่เลย ฮวงมันก็ธรรมดาอยู่เด้พี่น้อง บ่ได้หนีปานใดข้าวปีนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย ให้แต่บ่แฮงมื้อนี้กะ แม่นแฮงนี่ โอ้ย เปียกเบิด ก็ลุยเป็นลุย ทางลุ่มก็สุกเบิดแล้วพู้น สุกจะคู่ไฮ่แล้ว ในตะกร้าก็เผื่อโง่ขึ้นมาพอดีพอเกี่ยวเลย เผื่อโง่ขึ้นมาแต่ลุ่ม ถ้าลุ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นว่าสิได้จักสอบเนาะ แม่ต้าก็ครั้งแรกก็สิได้มาเฮ็ดนาเขาเจ้า นาป้าดอกจั่งได้มาเฮ็ดกะ นาก็บักหลายๆเลย มีแต่บักเท่งๆ ไฮ่ใหญ่ๆทางลุ่ม เม็ดข้าวใสคักอีหลี โอ้ ลมคัดฝนคือละ ผู้ลางคนคือเป็นหางแต่เนาะ มาเด้อ มาเด้อผู้สาว ผู้ใดว่างมา มาซ่อยบ่าวเสื้อดำแหน่เด้อ มาซ่อยสาวเสื้อเหลืองกับเสื้อสีบัวแหน่เด้อผู้บ่าว ผู้บ่าวโสด ไผสิมาก็มาตอนนี้เด้อ ตอนเฮ็ดเวียกนี่เด้ ไผสิมาเป็นลูกใภ้ลูกเขยก็มาตอนเฮ็ดเวียกเด้อ สิได้ซ่อยเวียก เกี่ยวข้าวปบฝนอยู่ซ้ำ มาตื้อๆ มาอีกแล้วพุ้น ปั่นก็ปั่นตึนๆ เนี่ย ปบฝนคือกันอีก ทางนี้แฮงกองบักใหญ่ มื้อเดียวก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง พุ้น ลงมาแต่เทิง มื้อเช้านี่ได้ 12 12 ไฮ่ ตอนแลงเฮาก็ได้สี่ห้าตัวนี้ โอ้ มันสิฮอด 20 คือว่าได้นี่ มื้อเดียว ลุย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  ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี